สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แพที่ไหนนะครับพี่เจี๊ยบ อยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้แนะนำท่านผู้ชมหน่อย
นอเอ้ย มาแบงอะไรนะ ห้วยตะแบงห้วยตะแบก
ห้วยตะแบก ตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัย
อำเภอ
เป็นโครงการในพระราชดำริ
อยู่ติดกับสุรินทร์เราเนาะ
อยู่ติดสุรินทร์เลยค่ะ
ติด แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับบอกหน่อยสิพี่น้องมาเที่ยว
ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมาะกับคนที่มีงบน้อยอย่างเราค่ะ ไปไหนไกลไม่ได้ค่ะ
ดูบรรยากาศ
ออกมาจากทุ่งมนเพียงไม่กี่กิโลค่ะ ก็จะมาถึง อยู่ในบริเวณเทศบาลตำบลโคกขมิ้นค่ะ
ดูครับในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับวันนี้ผู้คนมาเยอะเลยนะครับยายก็มานะครับ อ้าวสาวสวยของเราก็มานะครับวันนี้ลอยคอนะครับไม่ได้เอากางเกงรัดมานะครับเอาแต่กางเกงยืดมาลงน้ำแรงไม่ได้กางเกงหลุด
เรามีค่าติดตามหากางเกงด้วยนะ มากกว่าค่าอะไรของแตงโมนะ
นี่สเต็ปนี้โอ้ยไม่ธรรมดาครับ ดำไหนดำไหนครับ เอาสักหนึ่งซิงเกิลครับหนึ่งซิงเกิล โซ่โฮโฮ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับวันนี้แพของเรานะครับ พร้อมยังครับพร้อมยัง
ที่พระพลาชัย
เตรียมพร้อมความคิดนี้เนาะ
<laughs> โอ้โห เอาละครับนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่อำเภอพลับพลาชัยนะครับซึ่งเป็นที่ใกล้ๆของ พื้นที่สุรินทร์นะครับวันนี้
ใส่ไม่ได้
เราได้มาเที่ยวตรงนี้เพราะอะไรนะพี่เจี๊ยบทางห้วยระไซเราเต็มเนาะ เต็มเนาะก็เลยหาที่
เต็มค่ะแต่อาศัยหน้ามือของพี่มา
ได้จากคุณพี่ใจดีตอนนี้ได้แบ่งแพให้เล่นนะครับวันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสได้เล่น
ไม่งั้นนั่งหงอยอยู่ตรงนั้น
<laughs> ไม่งั้นเราก็จะนั่งหงอยเป็นไงครับคุณจีวันนี้ ที่ทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้โอเคแล้วใช่ไหม
ยังไม่โอเคค่ะต้องมาเที่ยวอีก <laughs> ยังไม่พอค่ะ
<laughs> ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
บรรยากาศก็ดูที่ข้างหลัง เสื้อชูชีพนะคะอยู่ทะเล
อยู่ทะเลครับเนี่ยถือว่าอยู่ทะเลเลยนะ <laughs> เอาละครับยังมี หน่วยกล้าตายโอ้โห แหวมสนใจไหมนี่ ฮะ
ไม่
อยากทราบว่าปีนี้มีแฟนกี่คนแล้วครับ
ไม่มี
ไม่มีแจกเบอร์โทรไปทางเฟซทางไลน์ยังครับ
ไม่
<laughs> อะไรนะชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ เผื่อท่านผู้ชม
ของเราปะ
นี่สเต็ปนี้โอ้ยไม่ธรรมดาครับ ดับไหนดับไหนครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับวันนี้แพของเรานะครับ ที่พลับพลาชัยวันนี้อาจารย์เจี๊ยบโชว์เต็มที่นะครับฮึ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 บ พร้อมโดดครับพร้อมโดด
You're listening to DJ
แจ้ง นับสเต็ปให้ด้วย เอาละครับโชว์สเต็ป อนุหันหน้ามาทางนี้หน่อยลูกโอเค โอ้โหวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก น้องที่ไม่ทราบอยู่แพข้างๆนะครับ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
ขาด
ไม่มันสูง
บ้าน
ยังไม่ทันได้ลงเลย เดี๋ยวจะไปผลักมันลงอยู่นี่แหละ เอ้ย
ปิดตาแล้วถลายลงมาเลย
เดี๋ยวจะเริ่ม
หนึ่ง
ไอ้แบบลงที
สอง ไม่ได้
ลากนี่ไปตรงนู้น แจ้งลาก ที่ไปลง โอ้โหตอนนี้เป็นคลื่นสึนามิขนาดใหญ่ครับ ตอนนี้สึนามิขนาดใหญ่กำลังจะมาแล้วครับ เอาลากไปทางนู้นอีกจะได้เห็นตอนลงมาแกง ตอนนี้เราเคยเห็นแต่ที่ระยองนะครับเราจะมาเห็นที่พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่พลับพลาชัยนะครับ
กำลังถ่ายอยู่ย่าอยู่นั่นแหละ
ไว้
โอ้แล้วก็กลับไปไกล ไม่
ไกลไปไกลไปไกลไป ไปใกล้อีก
ฮะกลับไปคืนนะ
ไกลไป บันทึกวิดีโอตั้งนานแล้วพี่เมื่อไหร่พี่จะลง